สวัสดีครับ คนเลาะหินแชนแนลครับ พบกันตอนเช้าๆ ครับ ณ แม่น้ำสงครามเนาะ ไปหาปลาอีกแล้วครับ ประมาณ 9 โมงกว่านี่แหละเนาะ ออกเดินทางครับ ออกเดินทางไปหาปลาไปนำกันหกเจ็ดลำมื้อนี้ และแถวไปทางใต้ แถวพุ้นละครับ เขตสกลพุ้นแล้วมื้อนี้ นี่ครับ พ้อกันตอนหาปลาเนาะ เฮ็ดได้อาชีพพี่น้องเอ้ย การหารายได้เนาะ อีกทางหนึ่งนอกจากกรีดยางพี่น้องเอ้ย หาปลาครับ มาลุ้นกันดู มีปลาหยังถืกมองบ่นี่ ทุกมองไอ้ 5 เซนพี่น้องเอ้ย แต่อยากมีปลาถืก อยาก โอ้ อยากยากอยู่เด้ มอง 5 เซนเนาะ โตก็อยากใหญ่ คันโตใหญ่ คันมันถืกแล้ว โอ้ ยามมาปานนี้บ่มีปลาจักตัว <laughs> มีปลาบ่เนาะ โอ้ ยังบ่มีปลาอยู่ บ่มีจักตัวเลย มอง 5 เซน ได้แล้วตัวนึง ปลากด เออ กดน้อย กดเล็ก ได้หนึ่งตัว ใส่ต้นความเนาะ ต้น มอง 5 เซน ชั้นเดียว ห้าเดียวครับ 5 เซนอย่างเดียวเลย บ่ได้ใส่สองชั้น สองชั้นครับ เฮ็ดชั้นเดียว โอ้ เหมือนปลา รอด สิเห็นปลานางเลยพี่น้องเอ้ย รอดไปแล้ว ตัวมันน้อยเนาะ บ่เอา เอาแต่ตัวใหญ่ๆ พวกมัน บ่มีปลา โอ้ ปลาเข้าไม้เบิดแล้วนี่ ปลาเข้าไม้เข้าขอนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเริ่มลงแล้ว น้ำสงครามก็ลงแฮงแล้ว โอ้ ปลาขะแยง โอ้ เงี่ยงคมขนาดเลยเพิ่นนี่ ดึงเอาเลย เออบ่มีปลามองเด้อ หัวตะกับพี่น้อง ปลากาปลากาใหญ่ โอ้ยกินเบ็ดนี่เนาะ ปิ้งแซ่บขนาดนี้ตะเพียน นางใหญ่บ่ติดบ่ โอ้ยสัตว์ปลานางใหญ่ มือเอ้าเมียนอีหลีพี่น้อง
โอ้มาทางไงเลย
พอดี
โอ้ โอ้
อ๋อ อยากปลานางจริง ปากกา โอ้รอดเว้ย นี่ตัวรอดว่ะนี่ปลา นางรอดไปเลย โอ้สองตัวปลาหยังบาด ปลาปากบ่ ไปแล้วบ่
โอ้ยทำฝั่งนี้มาเดี๋ยวนี่เดี๋ยว
โอ้ปลาสูตร โอ้โอ้ โอ้ โอ้ปลาสูตร โอ้โอ้โอ้ ปลาสูตรจุด ปลาอย่างอีก โอ้ปะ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 โอ้ไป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 
ตัวไม่ตัวใหญ่เสียบรอบมัดไอ้เรื่องเหลือง
ไม้ซ้ำฝั่งอีกเอ้ย ไม้เนาะไม้ไผ่พี่น้อง เข้ากันขนาดกระมองนี่ พันกันอุ้มลุ่ม พูดอะ ปดกระจักปดจังใดบ่ เออ
โอ้ยบาดเดียวก็นั่งอยู่ทำฝั่ง ป้อมไปเลยได้ไงมันสิบ่ทันหมู่นะ ง่ายป้อมไปเลย บ่ทันหมู่ได้บาทสุดท้ายจังๆ เอาแบบจังๆเลยได้บาทนี้ อ้าว จังเลย
ปลาปาก ซ้ำฝั่งพี่น้อง เรียบร้อยครับ โอ้ ได้ปลาขาว มาเบิ่งผลงาน ถุงโมงมื้อนี้พี่น้องพุ้นนะ ให้ปลานาง ปลานาง ปลานางใหญ่ ได้เต็มกะต่าพอดี ทั้งน้ำแข็งเลยพี่น้อง บ่มีแต่ปลาเด้นี่ น้ำแข็งพร้อม <laughs> ต้องเอาน้ำแข็งไปใส่น้ำซะ มันสิเน่าเนาะ ไปเบิดมื้อเลยเนาะ โอ้ย สะออนปลานางเนาะ